ก็สวัสดีครับ เดี๋ยว วันนี้มีคอนเทนต์ใหม่ๆมาเพิ่มเติมนะครับ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆทยอยไปก็ก่อนอื่นขอบคุณ ท่านบอท ท่านบอทนะครับกับผาซันนะครับที่ตอนนี้ได้ มอบอำนาจมาให้ช่วยในการบริหาร Cloud State นะครับ ประเทศมงกุฎ ก็ เมื่อเช้าก็ได้มีไป เคลียร์กับทาง พันธมิตรของเรานะครับ ว่าเรื่องอะไรเก่าๆก็ต้องอาจจะ ขอโทษขออ่าขออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรวะ ขออภัยนะครับที่บางครั้งมันเกิดความเข้าใจผิดกันในแมปอะไรเนี่ยเราบางทีเขาก็ซีเรียสนะครับบางบางท่านก็มีบุคลิกซีเรียสแบบ จริงจังนะครับ อันนี้ก็ไม่ว่ากันก็เข้าใจนะครับ บางบางคนผู้เล่นก็มีความจริงจังนะครับ มีความตั้งใจกระตือรือร้นในการเล่น ก็อาจจะ มีอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยขอโทษขอโพยกันนะครับ เพราะว่าเราน่าจะได้เห็นจากการ แข่งชิงจักรพรรดินะครับว่า ประเทศเราถ้าไม่มีพันธมิตรนะครับ ลงเดี่ยวๆยังไงก็ แกงจืดเต้าหู้หมูสับนะครับ จะเป็นเต้าหู้หรือจะเป็นหมูสับก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่าความดุเดือดความรุนแรงความเครียดมันประมาณไหนเนาะ อันนี้ผมว่าหลายๆท่านน่าจะได้ได้ได้ติดตามการแข่งขันสดนะครับ แล้วก็มี พวกเราบางท่านนะครับได้ได้ลงไปแข่งแล้วก็ได้อยู่แนวหน้านะครับ ก็ติดตามดูติดตามเชียร์อยู่นะครับ โอเค ก็ วันนี้ต้องทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตัวคอนเทนต์รีวิวประเทศนะครับ เดี๋ยวอาจจะเอามาให้ให้ให้ดูกันนะครับว่า เป็น คิงแล้วมันมีอะไรดีนะครับโหมันมันได้ไอเทมอะไรเยอะกว่าชาวบ้านไหมนะครับ มันตีชาวบ้านแรงกว่าไหมนะครับ อันนี้ตอบเลยว่าไม่นะครับ มันก็เหมือนเดิมครับ แล้วดูแนวโน้มว่าจะเสียตังค์เพิ่มด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ มันจะมีกิจอันนี้นะครับ อันนี้ช่วงเช้าสั้นๆนะครับ อาจจะ ไม่ไม่ได้มีดีเทลอะไรเยอะก็ วันนี้เปิดเทพนะครับอ่ะเดี๋ยวผมอัปเดตเทพให้ดูก่อน ได้ไอ้ไอ้อะไรเนี่ยไอ้ชงฉีอะไรเนี่ยก็เป็นเทพของ ปีศาจดุร้ายนะครับ ก็มันเข้ารอบมันมาละรอบเนี่ยมันก็คงมาสี่อาทิตย์ติดนะครับ ก็เดือนหนึ่งถ้าไม่เปิดพรสวรรค์ก็น่าจะได้ครบ แต่ว่า เมื่อเช้านะครับก็เปิดไป เออเรียบร้อยครับ ซ้ำครับ ซ้ำมันทุกอัน นะครับ อ่ะหลัวโทซือนะครับนี่ก็ซ้ำอย่าง ซี อาร์ นี่ก็ซ้ำหัวกูก็ซ้ำนะครับ ไม่ ไม่ต้องสืบเลยอ่ะก็ลองไปดูว่ามันซ้ำยังไงนะครับ อ่ะอย่าง ซี อาร์ นะครับ เลเวลสองแล้วนะฮะ โรเตอร์ลัวลัวโทซือก็เลเวลสองแล้วนะครับ เออ มันซ้ำตัวไหนอ่ะคือเมื่อเช้าเนี่ยซ้ำหมดนะครับก็ หัวกูอ่ะมาดูกันนะครับว่าว่ามันเลเวลอะไรกันแล้ว อ่ะเนี่ยก็เลเวลสองนะครับ ซ้ำนะครับ มัน อย่างที่บอกนะครับก็ ขาดตัวไหนนะครับบอกเลยนะครับขาดตัวไหนไม่อย่ามาลุ้นเปิด อัญเชิญยันนะครับอย่าอย่าอย่ามาวัดดวงนะครับหัวร้อนนะครับแล้วมันไม่ออกนะนี่มันหัวร้อนนะฮะ รอกิจพรสวรรค์ทีเดียวนะครับ ก็ อ่าเดี๋ยววันนี้มี รีวิวเล็กๆแล้วกันเนาะมันมีไอเนี่ยไอกิจเติมเงินมีรางวัลนะครับก็ ปกติเนี่ยถ้าเราเติมธรรมดาเนี่ยมันก็จะ เข้าตรงนี้นะครับ พันเจ็ดร้อยห้า พันเจ็ดร้อยห้าสิบ อ่ะอันนี้นะครับมันจะได้ สามพัน ตำลึงไม่ได้ไม่ได้แถมอะไรเลยนะครับ ไม่ไม่ไม่มีแถมไม่มีเถิมนะครับก็ท่านที่เป็นสาย เติมบ้างนะครับเติมเล็กน้อยเติมนิดเติมหน่อยอะไรเงี้ยให้แนะนำให้รอกิจกรรมแบบเนี้ยนะครับมันแทนที่มันจะได้แต่ตำลึง สามพัน ตำลึงนะครับมาได้เงิน ห้าแสน นะครับป้าย อะไรเนี่ยเงินหนาห้าป้ายนะครับ อาวุธส้มสอง สองอัน เศษ เอส พี หนึ่งอันนะครับแพ็คเศษส้มหกสิบยันสองอัน ไม่ต้องคิดครับคุ้ม <laughs> อะไรท่านบอก จะบอกว่าโห เอ่ออะไรนะ มันแพงอะไรเงี้ยครับคือก็ไม่เป็นไรคืออันนี้ผมแนะนำว่าถ้าถ้าเรารักชอบเกมนี้นะครับผมพูดผมผมเป็นหน้าม้าเลยอะผมไม่ใช่หน้าม้านะ ก็เก็บตังค์นิดๆหน่อยๆนะครับรอรอกิจกรรมแบบนี้ดีกว่าเติมคุ้มกว่านะครับหรือว่าจะอุดหนุนที่หกร้อยเก้าสิบเก้าก็ได้นะครับได้เงิน สองแสน ได้ป้าย limited หนึ่งได้อุปกรณ์ส้มหนึ่งนะครับได้จิตห้าร้อยก็ ลองดูนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอุดหนุนให้ให้ให้ดูแล้วกันเนาะ อ่ะก็ กลับมานะครับก็อ่ะ ตำลึงเพิ่มไปแล้วนะครับก็มาดูรับของ รับจ้า รับจ้า อ้าวเวรกรรม <laughs> เฮ้ย ลืมอ่านว่าแม่งรับได้สองอัน เอา <laughs> โอ้เซ็งครับ เดี๋ยว โอ้ตายลืม โอ้ขออภัยนะฮะ อันนี้แม่งโคตรรีวิวผิด จะได้รับไอเทมสองชิ้นนะครับ ไอชิบหายผมก็นึกว่าแม่งได้หมด อือหือ เจ๊งครับ เจ๊งอีกแล้ว โอ้สองอันนะครับ ดูดีๆนะครับ <laughs> โอ้โห แม่งเอ้ย อ่านไม่ดีอ่ะ โอ้โห อันนี้ไม่คุ้มแล้วนะครับ อันนี้ อันนี้เซ็งนะครับ ผมเอา เอส พี ดีกว่าไหม ตั้งหกร้อยเศษเนี่ย โอ้ยเศร้า อ่ะช่างมันนะครับ มันก็ผิดพลาดอย่างนี้ได้ก็นะเซ็งอีกแล้ว วันนี้ผมจะเล่นดีไหมเนี่ย โอ้ทำอะไรก็เซ็ง เมื่อวานก็จะทำกิจก็ไปตีเมืองเกิดเขานะ บางทีผมก็หลงหลงลืมลืมนะครับ เรื่องมันเยอะ โอ้ยเซ็งนะครับ เซ็ง เซ็งอีกแล้ว โอ้โคตรเซ็ง อะไรวันนี้ติด ฮะ ฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เฮ้ย ผมดูอะไรผิดไปป่ะเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้ยอดรายงานวันนี้ติดเชื้อ เก้าพันหกร้อย นะครับ โอ้โห เอ้ย โอเค โอเค ไม่ ไม่เครียด ไม่เครียด กลับมา กลับมาที่เกมก่อนนะครับ ก็ โอ้โห โอ้โห ผมแม่งพลาดว่ะ อันนี้แม่งก็เซ็งอีกแล้ว โอ้ย อ่านไม่ดีนะครับ บางทีก็ต้อง ต้องอ่านให้มันดีๆนะครับ เพราะว่า เอ่อ มันได้สองอันนะครับ แต่อย่างน้อยผมได้เงินมาก็ ก็โอเคนะ ยัง ยังไม่เฟลมาก แต่จริงๆก็อยากได้แพ็กส้ม แล้วก็ แล้วก็ยันนะครับ มัน มันขาดอีกสองอัน ก็เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปเปิดหาวันเสาร์อาทิตย์ ก็สั้นๆนะครับ มาวันนี้ไม่มีอะไรมากก็มาอัปเดตพูดคุยกัน แล้วเดี๋ยวจริงๆเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยมันมีการอัปโหลดไอ้ตัวชิงจักรไปนะครับ คุยกันหลังเกมก็ ก็เดี๋ยวจะทยอยอัพนะครับ มันอาจแต่ว่าเมื่อคลิปก่อนหน้านี้มันอาจจะแบต เอ่อ พื้นที่เต็มนะครับ มันเลยตัดไปก่อน ก็ดูอันนี้มันดูเหมือนไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรเนาะ ดูคอนเทนต์ผมเปิดเฟลแล้วกันนะ โอเค แม่งเซ็งอีกแล้ว เออ โอเค ไม่เป็นไรครับ งั้นเดี๋ยวจบสั้นๆแค่นี้ เดี๋ยว อ่า คลิปถัดไปเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าประเทศเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ มันมีอะไรดีบ้าง ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเค ขอบคุณครับ